อาหารตามสั่ง แล้วแต่จะตักเอาเด้อค่ะนี่ มีหลายอย่างค่ะ ด้านพุ่นก็มีค่ะ สาวกัญญาก็จะมาตักผักจักหน่อยเนาะค่ะ เอาหลายๆอย่างค่ะ กินทั้งผักกินทั้งเนื้อเลยค่ะมื้อนี้ ส่วนทางพุ่นก็จะเป็นซูชิค่ะ อาหารเป็นเหมือนอาหารบุฟเฟ่ต์ กินซูชิแล้วสาวกัญญาก็จะมาตักเอาข้าวผัดจักหน่อยเนาะค่ะ เอาให้มันอยู่ท้องค่ะ เป็นลักษณะนี้แหละค่ะ สาวกัญญา ตักข้าวผัด กินให้มันอยู่ท้องก่อนค่ะ กินซูชิไปเมื่อกี้พุ่นอาหารหลายอย่างค่ะ เป็นบุฟเฟ่ต์ จะเอาหมี่สักนิดหนึ่ง วุ้นเส้นสักนิดหนึ่ง เอาอย่างละหน่อยเนาะค่ะ มีหลายอย่าง สาวกัญญาก็จะมาเอาหอยเด้อค่ะ นี่แหละ เมนูที่สาวกัญญาชอบค่ะ ชอบชอบค่ะ อร่อยค่ะ เอาสามอันไปเลย กินคักกินแหน่บ่ค่ะข่อย เอ้ย อาหารมีหลายอย่างค่ะแล้วแต่เราจะเลือกอะไว้แต่ ให้ผู้บ่าวตักให้ละเด้อใส่หอดผู้บ่าวตักเด้อข่อยนี่ สาวกัญญาก็จะมาเอา ปลาแซลมอนค่ะแซ่บขนาดปลาแซลมอนนี่ค่ะ อร่อยมากๆค่ะ ย่าก็จะมาตักกุ้งปลาหมึกเนาะค่ะนี่
Prendi con la mano.
ตักละเด้อค่ะ สาวกัญญาก็จะมาเอาปลาหมึก ผลแล้วอาหารแต่ละอย่าง เอาปลาหมึกเอากุ้งค่ะ
Polipo no.
อาหารหลายอย่างได้ค่ะ เป็นอาหารบุฟเฟ่ต์ค่ะประมาณนี้เลยค่ะ